วันนี้เด็กๆกินข้าวคลุกปลาทูกันนะคะ ความจริงก็ ไม่ได้แบบว่าวันไหนกินอะไรหรอกนะ ก็คือกินทั้งอาหารเม็ด อาหารเปียก แล้วก็กินทั้งข้าวคลุกปลาทูนะคะ ฉุนอร่อยไหม <laughs> ไม่ต้องถามว่าอร่อยหรือเปล่า เพราะว่าฉุนกินเกลี้ยงนะคะ ให้ทุกครั้งก็กินเกลี้ยงเลย อันนี้แม่นวล แม่นวลชอบกินข้าวคลุกปลาทูนะคะ คือความจริงตอนแรกอะเราก็ตั้งใจว่า จะเลี้ยงเขาด้วยอาหารเม็ดแล้วก็อาหารเปียก เพราะว่ามันสะดวกกับเราใช่ไหมคะ ทีนี้หลังจากที่เจ้านวลมาอยู่กับเราเนี่ย เหมือนเขาจะอ้อนๆร้องอ้อนตลอดเวลา เราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรนะคะ ทีนี้เราก็เลยมาคิดกันเองว่า เขาน่าจะกินไม่อิ่มหรือเปล่า เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาอาจจะเคยชินกับการกินข้าวใช่ไหมคะ แต่พอเราเลี้ยงด้วยอาหารเม็ด อาหารเปียกอะไรเงี้ย มันอาจจะไม่อยู่ท้องไง เราก็เลยไปซื้อปลาทูมาทอดแล้วก็เอามาคลุกข้าวให้เขากินนะ ก็กินกันอย่างอร็ดอร่อยทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะคะ มีความรู้สึกว่าเขาชอบกินข้าวคลุกปลาทูนะคะ สมัยที่เราเลี้ยงเจ้าซ่าน่ะ เคยเอาข้าวคลุกปลาทูมาให้กิน ซ่าไม่กินนะ ซ่าจะกินแต่อาหารเม็ดแล้วก็อาหารเปียกนะคะ แต่ว่าเนี่ย เจ้านวลน่ะ ถ้าให้เขากินแต่อาหารเม็ดน่ะ เขาจะ เหมือนเขาจะไม่อยู่ท้องนะ หลังจากที่เราเอาข้าวคลุกปลาทูมาให้เขากินวันละ2มื้อนะคะ เขาก็ดูเขาแบบไม่ร้องกวนอีกเลย เหมือนเขาจะอิ่มอ่ะ ใช่ไหมลูก นวลชอบกินข้าวคลุกปลาทูใช่ไหม โอ้ยป้าอ้อไม่รู้ รู้งี้ซื้อมาให้กินตั้งนานแล้ว <laughs>